สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูขวัญใจ กาญจนศรีเมฆคุณครูโรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง ค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสได้รับการพัฒนาอบรมในเรื่องของการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 และนำมาจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาตนเอง และก็นำรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และรูปแบบการพัฒนามาสังเคราะห์จนได้รูปแบบการสอนแบบ 3P3 ร่วมกับกระบวนการทีมโคชชิ่งค่ะ
การจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ 3P3 ร่วมกับกระบวนการทีมโคชชิ่งในบริบทท้องถิ่น ประกอบด้วย 7 ขั้นตอนคือ ขั้นที่ 1 ขั้นเร้าความสนใจ โดยจะให้นักเรียนดูภาพคลิปวิดีโอปรากฏการณ์หรือเหตุการณ์ในธรรมชาติ ตามบริบทท้องถิ่น หรือในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้น ใช้คำถามกระตุ้นคิด ให้นักเรียนเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ระหว่างเหตุการณ์ปรากฏการณ์ในธรรมชาติตามบริบทท้องถิ่นที่เกิดขึ้นกับองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสังคมและสิ่งแวดล้อม ขั้นที่ 2 ขั้นระบุปัญหา ครูกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสงสัย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการสืบค้นหาสาเหตุของประเด็น ปัญหา เหตุการณ์ สถานการณ์ หรือปรากฏการณ์ในธรรมชาติตามบริบทท้องถิ่น เพื่อทำความเข้าใจปัญหาหรือความท้าทาย วิเคราะห์เงื่อนไขหรือข้อจำกัดของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อกำหนดขอบเขตของปัญหา ซึ่งจะนำไปสู่การศึกษาวิธีการในการแก้ปัญหา ผู้เรียนแต่ละกลุ่มเลือกประเด็นที่สนใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในบริบทท้องถิ่นของตนเอง ตั้งคำถามสิ่งที่สนใจศึกษา เพื่อสืบค้นหาสาเหตุผลกระทบ ที่เกิดขึ้นต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ใช้เทคโนโลยีในการสร้างแผนผังความคิด เพื่อสร้างการค้นคว้าข้อมูล เพื่อให้เกิดความหลากหลายของคำถามและครอบคลุมประเด็นปัญหา ขั้นที่ 3 วางแผนการศึกษา นักเรียนจะรวมกลุ่มและเลือกประเด็นปัญหาที่สนใจ เพื่อตั้งสมมติฐานและกำหนดข้อความที่คาดคะเนคำตอบของปัญหา เรื่องที่สนใจในการทำพร้อมตั้งกำหนดตัวแปรในการศึกษา เพื่อนำไปสู่การพิสูจน์ค้นหาความจริง ในการศึกษาค้นคว้า ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม โดยใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขั้นที่ 4 ขั้นลงมือปฏิบัติ นักเรียนร่วมกับครู ศึกษาการตรวจวัดสิ่งแวดล้อมจากเว็บไซต์ครบไทยแลนด์ สืบค้นข้อมูลเอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นลงมือปฏิบัติการสำรวจสิ่งแวดล้อม โดยใช้กระบวนการสำรวจตรวจสอบ ทดลองตามความสนใจ จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายได้แก่ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน บ่อน้ำตามธรรมชาติในโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ภายนอก สวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย ป่าชายเลนนพยัคฆ์ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนโคกออก และแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ ในชุมชน ใกล้บ้านของนักเรียน เพื่อค้นหาคำตอบในการตรวจสอบสมมติฐาน และหาข้อสรุปจากการวิเคราะห์ สังเคราะห์ ขั้นที่ 5 ทบทวนผลการปฏิบัติ ผู้เรียนจะสะท้อนความรู้ความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบ จากการทำวิจัยสิ่งแวดล้อม โดยเชื่อมโยงกับเทคโนโลยี สังคม และบริบทท้องถิ่น ผ่านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งเชื่อมโยงข้อค้นพบกับการรักสิ่งแวดล้อม และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ขั้นที่ 6 นำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผู้เรียนแสดงข้อมูลที่ได้จากการสืบค้น การทดลอง สะท้อนผลการดำเนินการ นำเสนอข้อมูลที่ค้นพบจากสภาพปัญหา แลกเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหา ร่วมกันอภิปรายซักถามและข้อเสนอแนะ รวมทั้งพิจารณาผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม นำเสนอโดยใช้วิธีการที่เหมาะสมได้แก่ การเขียนรายงาน การนำเสนอปากเปล่า การจัดทำแผ่นพับงานวิจัย และนำเสนองานผ่านโปสเตอร์ ขั้นที่ 7 การประเมินผล ครูทีมโค้ชชิ่ง ประเมินผลการเรียนรู้และผลการปฏิบัติงานของนักเรียน โดยประเมินตามสภาพจริง กระบวนการทำงานระหว่างการปฏิบัติงานกิจกรรม เพื่อพิจารณาความก้าวหน้าการเรียนรู้ และประเมินผลจากการนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ได้แก่รายงาน การนำเสนอปากเปล่า จัดทำแผ่นพับวิจัย และนำเสนอผ่านโปสเตอร์ เพื่อประเมินข้อค้นพบ และผลการปฏิบัติการวิจัยสิ่งแวดล้อมทั้งหมด เพื่อเสนอแนะปัญหาและประเด็นที่ต้องแก้ไขพัฒนาต่อไป ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียนมีผลการประเมินทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขันวิจัยสิ่งแวดล้อมระดับชาติ และรับรางวัลวิจัยสิ่งแวดล้อมที่ระดับนานาชาติ
3. ขยายผลความรู้การจัดทำวิจัยสิ่งแวดล้อม ให้กับนักเรียนระดับประถมศึกษาในจังหวัดตรัง จนนักเรียนพัฒนาตนเองและจัดทำวิจัยสิ่งแวดล้อม
ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ 2 ผลงาน 4. นักเรียนนำความรู้ที่ค้นพบ พัฒนาฐานการเรียนรู้ยุววิจัยสิ่งแวดล้อม ร่วมกับสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่าย เป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชน ได้รับรางวัลระดับพลอยจากกรมเอกลักษณ์ของชาติ
จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบ โดยเริ่มต้นจากบริบทเป็นฐานก็คือบริบทของชุมชนให้นักเรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำซึ่งมีอยู่ 7 แหล่งในโรงเรียน ต้นไม้ซึ่งโรงเรียนเป็นโรงเรียนในโครงการสวนพฤกษศาสตร์เรามีต้นไม้นานาชนิดนะคะ บรรยากาศในโรงเรียน ซึ่งของเราอยู่ใกล้กับสนามบินนานาชาติ ซึ่งส่งผลต่อภาวะของบรรยากาศเราก็ได้ให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ศาสตร์ใช้เครื่องมือ จนกระทั่งนักเรียนมีความชำนาญแล้วก็เกิดทักษะทางด้านกระบวนการวิทยาศาสตร์และทักษะกระบวนการทางด้านวิจัยนำไปสู่นักเรียนเลือกปัญหาในชุมชน บริบทเล็ก ๆ มาพัฒนา จนส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็สามารถพัฒนางานทางด้านวิจัย นักเรียนเกิดสมรรถนะทางด้านการคิดการสื่อสาร สามารถให้วิจัยที่นักเรียนทำในชุมชนนำไปสู่การแก้ปัญหาชุมชนได้ ภูมิใจที่สุดในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์โลกทั้งระบบนั้น สิ่งหนึ่งก็คือนักเรียนจะสะท้อนว่าการทำวิจัยในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นการลงชุมชนค่อนข้างจะเหนื่อยหนัก แต่นักเรียนบอกว่าเป็นการเหนื่อยหนักที่มีความสุข ในเมื่อนักเรียนมีความสุขที่จะเรียนรู้คุณครูก็จะมีความสุขที่จะจัดการเรียนรู้ต่อไป เพื่อทั้งนักเรียนและครูร่วมกันดูแลและวิจัยสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนค่ะ